ครับพ่อเปิ้ลสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับ
ะ
โอ้ยจ๋าจ๋าเลยงวดที่ผ่านมาครับผมท่านผู้ชมหาสองแต่ว่าก็แปลกได้ขี่จักรยานพอขี่จักรยานมาเลขทะเบียนโพนี่เนาะจักรยานมันจังไดจักรยานนี่มีทะเบียนรถมีทะเบียนพอ
ครับผม เนาะครับ ผมก็บ่เคยจักรยานมีมีทะเบียนเด้ผมเกิดมาโดนแล้ว
เนาะ
พ่อกับแม่ผมขี่มามีทะเบียน
โอ้ก็แปลกอยู่ครับผมเอาตอนนั้นเพิ่นก็บอกไปแล้วครับผมเก้าห้าเก้าเนาะเดี๋ยวพอเที่ยงนี่เขียนใส่กระดาษให้พี่น้องได้แคปหน้าจอเบิ่งอีกครั้งหนึงมาฟังเบิ่งคลิปใหม่ครับผม
<laughs> เออ ครับ ครับ
ยินว่าผีเด็กน้อย มาเขียนให้ สามตัวจะๆเลย
ครับ
เอาเรื่องราวเป็นยังไงพ่อเปิ้ลบอกสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังหน่อยครับ
อ๋อคือว่ามันขึ้นบ้านเนาะครับเนาะ ผมฝันมาเล็กน้อยน้อยๆประมาณสิอยู่ปห้าปหกนี่ล่ะ มันไห้มานะเป็นเป็นผู้ชายไห้มาผมเลยว่าถามว่าเป็นหยังจั่งไห้มันเด็กน้อยฝันว่าหิวข้าวมันว่ามันหิวข้าวผมก็เลยเอิ้นเอิ้นเขามา
อืม
ผมก็เลย เอาข้าวกับปลาทูให้หมอกินบัดหมอว่าเอาปากกามาเบิ่งเอาพ่อใหญ่หมอว่านะท่านเขียนเลขให้ผมนะหนึ่งสองหนึ่งนะครับ
หนึ่งสองหนึ่ง
ครับ มันเขียนให้
กินข้าวแล้ว
มันกินข้าวอิ่มแล้ว มันขอปากกานะ
อืมตอบบุญแทนคุณ
ครับบ้านนี้ก็นั่งคุยโตมาติไสถามภาษาทางเฮาว่ามาติไสมาจังพูดแม่มันหิวข้าวผมเลยถามว่าพ่อแม่โตไปไสมันบ่มีพ่อมีแม่มันหิวข้าวเด็กน้อยมันซมซ่านมากคล้ายๆอิหยังนี่แหละมันหิวข้าวเนาะ
ครับ เอา บ่แม่นกุมารทองบ่ได้เลี้ยงกุมารทองไว้อยู่บ่
บ่บ่บ่ได้เลี้ยงกุมารทองดอกครับ <laughs> คัน
เป็นผีเด็กน้อย
ครับอุ้ยผีเด็กน้อยใส่ผ้าขาดดอกเพิ่นนั่น
โอ
ไห้มานะ
้ ตะดีโตนเนาะ
ครับมาหิวข้าวผมเลยแต่งข้าวกินกับปลาทูนะมันคือเลยขอปากกา เขียนเลขให้หนึ่งสองหนึ่งเขียนให้ตัวเดียว
หนึ่งสองหนึ่ง
ครับหนึ่งสองหนึ่งเด็กน้อยมันก็เป็นหนึ่งแหละเนาะเนาะอั่นบ่เที่ยงเนาะ
แม่นครับผมนิดหน่อยก็เป็นหนึ่งอยู่แล้ว
เด็กน้อยมันก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าสองมันสิมาแต่ไสผมบ่รู้หนึ่งสองหนึ่ง
มันเขียนให้เลย
มันเขียนให้
ปากกาแดงนี่ก็ปากกาน้ำเงินครับ
ปากกากับกระดาษก็กระดาษน้อยๆมัน
บ่บ่สีปากกาแม่นเป็นสีแดงหรือสีน้ำเงินครับ
เป็นเป็นสีน้ำเงินครับเขียน
อ๋อเป็นสีน้ำเงิน
ครับ นี่แล้วเขียน เขียนไว้มันว่าเขียนเลขไว้มันว่านะ
บ่แม่นลูกหลานอยู่ในหมู่บ้านเฮานี่บ่
บ่บ่คันเด็กน้อยนำบ้านผมผมสิรู้หมดทุกคน
รู้จักบ่ซุคนแม่นบ่
ครับเฉพาะน้องห้างน้อยหมู่สามนี่ครับสิรู้จัก
แต่ว่าอันนี้เราบ่เคยเห็นหน้าเลย
มันหมู่ บ่ครับ
ใส่เสื้อผ้าก็ใส่แบบขาดๆ
ขาดๆม่อมแม่มแหน่ดอกมาเด็กน้อย ผมว่าเด็กน้อยมาให้โชคผมผมคิดอยู่ผมสิซื้ออยู่ตัวนี้ก็อยากให้ ทุกคนน่ะซื้อเบิ่งซื้อลองเบิ่งเด็กน้อย
หนึ่งสองหนึ่ง
ครับหนึ่งสองหนึ่ง
เลขงามในเลขหาบเลขหามเนาะเลขพี่เลขน้อง
มันเป็นเลขหามครับ มันเด็กน้อยมันก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วล่ะผมก็อยากให้พี่น้องซื้อ
แม่น อื ม
ซื้อเบิ่งผมให้คุ้มเดียวนะเขียนให้
ครับผม เขียนให้คุ้มเดียวเลย
ครับ
เพิ่นตอบบุญแทนคุณพ่อเปิ้น
ครับ
เอิ้นเข้ามา
ลางเทื่อ
ผม
กินนี่ก็สิเป็นเก้าเนาะพี่ประเทืองเก้าหนึ่งจังซี่ก็ได้คันกินนี่มันสิเป็นเก้าก็ได้นะ
อ๋อมันก็อยู่ในอายุพออยู่แล้ว
มันเออ ครับ
อายุพอหกสิบเอ็ดคันแม่นหันหัวลงก็เป็นเก้าหนึ่ง
มันสิเป็นเก้าคันกินมันสิเป็นหนึ่งคันคันภาษาแปลเป็นเลขเป็นหยังเนาะมันแปลเป็นอักษรนะ
อืม บ่เอาแต่เพิ่นเขียนให้ล่ะพอเปิ้นผมว่า
ครับ มันสองหนึ่งสอง
พอเพิ่นเขียนให้เห็นสามตัวอยู่แล้วเนาะจ่าป้อ
ครับ
ค่ะ
เนาะ
เขียนให้สามตัวผมบ่เคยเห็นเด็กน้อยเลยแต่ว่าเพิ่นเห็นเด็กน้อย
ค่ะ
เป็นผีเล็กน้อยเป็นกุมารทองผู้ใดแล้วหลงมาเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
ผมว่าเด็กน้อยมันสิเป็นเด็กน้อยคือทอดถิ่มตายบ่จักแล้วล่ะเนาะผมก็บ่รู้นะ
อืมแบบว่าคล้ายๆว่าเนาะอันอาจจะเป็นเล็กน้อยที่ว่าเสียชีวิตพ่อแม่บ่ได้ใส่ใจจังซี่เนาะพ่อแม่ถิ้มไปทั่วทีป
หรือว่า ผมอยู่ผู้เดียวจั่งซี้
เขาก็สิหิวสิฮอด
หรือว่าสิให้กินบ่จั่งซี้นะ
เอ่อ หนึ่งสองหนึ่งเด้อครับผมท่านผู้ชมบ่หลายหางดอกครับ
บ่บ่
ทะเบียนรถจักรยานก็เก้าห้าเก้าแน่เลขหาเลขหามือกันได้เลยจ้าพ่อ
ค่ะ
ฮะมันออกก็ให้ทำบุญแหน่ทุกคนเนาะอยู่เทืองเนาะเด็กน้อย
เออ ครับแม่นใส่บาตรญาติโพของเพิ่นเนาะ
เพราะว่ามันเสื้อผ้ามันก็ขาดอยู่แล้วนะครับผมก็อยากทำบุญแหน่หามันออกมาเพราะเสื้อผ้าหมอก็ลุงดิ่งนะหมอมา
ครับ แต่ว่าให้ถามอีกเนี่ยผีพ่อเพิ่นมาหาอีกบ่ล่ะ
บ่มาเลยครับมามาแต่พุ่นครับ
บ่มาเลย มาเทื่อเดียว
ครับ เพราะว่าแต่อยู่ก็บ่ลำไรอยู่แล้วเว้าคำเดียวนะเพิ่นน่ะ
ให้เลขเทื่อเดียว อ๋อ
พอเว้าคำเดียวคันแม่นอันนี้เพิ่นเนาะบ่บ่บ่เป็นคนเว้า
จะบ่เว้าหลาย
ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของลุงเปิ้นเนาะ ฝันเห็นผีเด็กน้อยค่ะมาขอกินข้าวค่ะเขียนเลขให้ค่ะหนึ่งสองหนึ่งค่ะเก้าห้าเก้านี่เป็นเลข ชุดก่อนเนาะคลิปก่อนค่ะท่านผู้ชมที่ปล่อยไปคลิปที่ผ่านมาเนาะฝันเห็นผีพ่อปั่นจักรยานมาหาค่ะเห็นเลขทะเบียนรถค่ะติดอยู่ท้ายรถจักรยานเพิ่นเนาะเก้าห้าเก้าค่ะพศตายของพ่อเพิ่นนี่สองสามเนาะ อายุของพ่อเพิ่นหกสิบเอ็ดปีค่ะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของลุงเปิ้นเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะเป็นหนวดสีผึ้งน้องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ
นมัสการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีผึ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ อ่าเป็นเมตตามหานิยม อ่าไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อ่าอยู่ในเอ่อ ตัวนี้ที่เฮ็ดใหม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทางหลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็คิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับได้ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาสร้าง แล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของสร้าง คือพลังสร้างทุกอย่างมันสร้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่สร้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่สร้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
ค่ะ สาธุสาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะเป็นหนวดสีเพิงน่องช้างค่ะจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมี เส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมัน ช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะ ใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปช่วยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีผึ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผก็ผู้นั้นรักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดก็ เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตา รักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ช่วยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ